สวัสดีค่ะ นักเรียนป .สาม ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครู krutukta นะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาตอบคำถามฉันรู้อะไรนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ค่ะนักเรียน นักเรียนจำกิจกรรมที่ สองจุดสาม ได้ไหมคะ เรื่องสร้างแบบจำลองอธิบายกระบอกปริศนาได้อย่างไรนะคะที่คุณครูให้นักเรียนนะคะ วาดรูปลงไปใน แบบฝึกหัดนะคะวันนี้เราจะมาตอบคำถามกันนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า ยี่สิบเจ็ด เลยค่ะหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ฉันรู้อะไรในคำถามข้อที่หนึ่งค่ะ โจทย์เขาถามว่าจากกิจกรรมนี้มีสิ่งใดบ้างจัดเป็นแบบจำลองเพราะเหตุใด นักเรียนจำได้ไหมคะ แบบจำลองที่อาวีได้สร้างขึ้นมาคืออาวีสร้างอะไรคะนักเรียน ใช้แบบจำลองคือวาดภาพนั่นเอง นักเรียนจำได้ไหมคะที่อาวีเขาวาดภาพนะคะอ่าแล้วข้อนี้นักเรียนจะตอบว่ายังไงคะอ่ามาดูคำตอบของคุณครูนะ อันนี้คือคำตอบของคุณครูนะคะ จากกิจกรรมนี้มีสิ่งใดบ้างจัดเป็นแบบจำลองใช่ไหมก็มีภาพวาดและก็กระบอกปริศนา เขาถามต่อไปอีกค่ะนักเรียนว่าเพราะเหตุใดใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเพราะเป็นการสร้างขึ้นเพื่ออธิบายการร้อยเชือกภายในกระบอกปริศนานักเรียนจำได้ไหมคะที่ตอนแรกอาวีใช้เชือกคิดว่ามีเชือกอยู่สองเส้นใช่ไหมคะแล้วก็เอามาเกี่ยวกันแค่นั้นพอแต่ทีนี้พออาวีมาทดสอบกระบอกปริศนาอีกเอ๊ะทำไมไม่เหมือนกับที่อาวีเจอในห้องเก็บของเลยอาวีก็เลยไปปรับปรุงนะคะแก้ไข การร้อยเชือกภายในกระบอกปริศนาอีกนะคะโดยการที่อาวีใช้อะไรคะใช้เชือกมาผูกไว้ข้างในใช่ไหมคะต่อไปค่ะเป็นคำถามที่สองนะคะข้อที่สองค่ะนักเรียนแบบจำลองที่สร้างขึ้นใช้อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในกระบอกปริศนาได้อย่างไรนะคะ เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าภาพวาดและกระบอกปริศนาใช่ไหมคะภาพวาดอธิบายอะไรคะนักเรียน ภาพวาดได้อธิบายลักษณะการร้อยเชือกใช่ไหมคะที่อยู่ข้างในกระบอกปริศนาเห็นไหมคะเราจะมีภาพวาดใช่ไหมซึ่งสอดคล้องกับการร้อยเชือกในกระบอกปริศนาที่เรามองไม่เห็นนั่นเองนะคะนักเรียนเขียนคำตอบไปเลยนะคะใครไม่เข้าใจนักเรียนสามารถไลน์มาถามหรือวิดีโอข้อที่สามค่ะนักเรียนการอธิบายลักษณะการร้อยเชือกภายในกระบอกปริศนาเป็นการใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใดคะนักเรียนก็คืออันนี้เราเรียนเรื่องอะไรนะคะ สร้างแบบจำลองใช่ไหมคะทีนี้ข้อนี้เราต้องตอบว่าอะไรคะนักเรียน การอธิบายลักษณะการร้อยเชือกภายในกระบอกปริศนาเป็นการใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใดก็คือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การสร้างแบบจำลองนั่นเองนะคะนักเรียนตอบลงไปเลยนะคะการสร้างแบบจำลองนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ สี่ ค่ะ จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับทักษะการสร้างแบบจำลองนะคะ การอธิบายการร้อยเชือกในกระบอกปริศนาแสดงได้โดยการวาดภาพใช่ไหมคะ และทดสอบการดึงเชือกอ่าเมื่อเราดึงเชือกแล้วมันไม่เหมือนกับที่เราพบเจอในห้องเก็บของแล้วก็ไปทำไมคะนักเรียนไปปรับปรุงใหม่แก้ไขใหม่นะคะ เพื่อให้มันเหมือนในห้องเก็บของใช่ไหมคะอ่าอันนี้แหละเราเรียกว่าการอธิบายการร้อยเชือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพหรือการสร้างชิ้นงานขึ้นมานั่นเองนะคะ ในกิจกรรมข้อที่ห้าอยู่ในหน้าที่ยี่สิบแปดนะคะ คำถามถามว่าจากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไรใช่ไหมคะอ่าจากสิ่งที่ค้นพบเราสรุปได้ว่ายังไงคะนักเรียน จากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าการสร้างแบบจำลองนะคะ สามารถทำได้โดยวิธีต่างๆใช่ไหมคะ ทั้งไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพ การสร้างชิ้นงานนะคะ และการ จำลองเพื่ออธิบายวัตถุปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็รวมทั้งการปรับปรุงใช่ไหมคะ แก้ไขปัญหากับสิ่งที่ นักเรียนมาดูข้อที่ห้านะคะ จากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไรใช่ไหมคะก็สรุปได้ว่าการสร้างแบบจำลองสามารถทำได้โดยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพวาดนะคะ หรือว่าการสร้างชิ้นงานนะคะ เพื่ออธิบายวัตถุที่เราพบเจอนะคะอ่ะทีนี้เมื่อเราพบเจอวัตถุนั้นเรามาสร้างชิ้นงานแล้วมันไม่เหมือนกับของที่เราทดลองนะคะ เราก็สามารถมาปรับปรุงแก้ไขนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับเหตุการณ์หรือว่าปรากฏการณ์ของวัตถุนั้นๆนะคะ ที่เราเห็นในสภาพจริงนะคะ เราก็เลยเรียกว่าการสร้างแบบจำลองนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มาพบกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูพานักเรียนทำหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ใช่ไหมอ่ะใครที่ไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถแอดไลน์นะคะ มาถามคุณครูหรือไม่ก็ส่งงานมาให้คุณครูนะคะ หรือว่านี่แหละสร้างชิ้นงานเอามาให้คุณครูตรวจดูนะคะ นักเรียนอย่าลืมส่งมานะคะ แอดไลน์คุณครู และก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของนักเรียนด้วยนะคะอ่าวันนี้นะคะคุณครูก็อ่า พานักเรียนมาทำกิจกรรมเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในวันศุกร์นะคะ บ๊ายบายค่ะนักเรียน